โอเคเบื้องครับโอ้โหสลามครับและขอสลามอะลัยกุมทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่เฮียริเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียริซูสแลรีเทอร์นี หนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะครับ เราอยู่หน้าเกมของ Secret of Cleopatra เพื่อนครับมา มาจ้า <laughs> เป็นเกมที่มาเล่นบ่อยไม่ได้เพื่อนครับเพราะมันอันตรายสุดๆทุนสามหมื่นเพื่อนครับ ทำไมซื้อได้แค่ bet หนึ่งร้อยอ่ะ โอเค bet หนึ่งร้อยก็ได้ไม่เป็นไรเพื่อนครับ เพราะว่าเกมนี้นะ เราต้องเราต้องทำใจเลยว่ามันมีโอกาสตกดำรัวๆได้แน่นอนเพื่อนครับ ถ้าเราไม่มีเทคนิคอ่าย้ำว่าถ้าเราไม่มีเทคนิค แต่แบบเฮียนี่คือเทคนิคมันเยอะ บอกเลย ล่อซื้อก่อนไป หลอกมันก่อนแม่ครับหลอกมันก่อน ก็ต่างคนต่างมาหลอกต่างบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างปันใจ จะหลอกยัดแม่ไม่ตกดำวะเพื่อนกูจะให้ตกดำ เออถูกต้องถูกต้อง ไม่ได้อยากเล่นที ล่อไปก่อนสองไม้นะครับล่อมันไปก่อนสองไม้ล่อไปก่อน ตกตกนะตกนะเพื่อน ตกนะ เกมนี้เฮียไม่แนะนำให้เพื่อนๆเข้ามาเลยนะครับดูเฮียอย่างเดียวพอแล้วอย่างเดียวพอแล้วไม่แนะนำให้เข้ามานะครับ มันเป็นเกมที่เฮียมากเพื่อนครับ แต่ในความเฮียของมันมันก็มี มันก็มีความดีอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นเกมที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตกดำมีโอกาสแตกค่อนข้างสูง แล้ว มีโอกาสได้ดอกหนักๆด้วยนะครับ อ่ามันตรงนี้แหละเพื่อนครับแต่แน่นอนต้องแลกมากับความเสี่ยงสุดๆ ซึ่ง เพื่อนๆอย่าเลยนะครับดูเฮียอย่างเดียวพอมาเมื่อกี้ตกดำล่อไปแล้วสองไม้ไม้นี้ของแท้เพื่อน อ้าเออ เอ๊บ อ่ะอ่ะ อีกที่เพื่อนอึ๊บ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแม่งงานวิชาเขาเรียกโอ้โหงานวิชาว่ะงานวิชาเฮียแม่งงานไม่ธรรมดาว่ะ ลูกเคสวยไหลๆนะไหลๆนะเพื่อน อ้าวยาวไปน้องยาวไป เออ ยาวไหมน้อง อ่าเออยาวตาน้อง เออตัวเดียวก็เอายาวเลยน้องอ่าเออไปเลยน้องเอ้ยน้องเอ้ยน้องอ่าเออไปเลยน้องเอ้ยน้องเอ้ยอ่าเออน้องไปเลย เฮ้ยแม่บ้า โอ้โห ถ้าแบบนี้เว้ยครับดอกเดียวแยกย้ายรู้เรื่องแล้วไม้นี้รู้เรื่องแล้วดอกเดียวแยกย้ายเลย แยกย้ายเลย มาลุ้นพันเท่ากัน ถ้าแม่นางคีโอลงพันเท่าชัวร์ มา ลูกกิวไปสวย คูณร้อยแน่นอนมึง ดอกนี้เบาๆพาว่างเลย จังหวะนี้คำนวณเฮียอะไรก็แน่นไปหมดเรื่องครับเพราะตัวคูณเราหนัก อย่าว่าว เฮ้ย อย่าให้แค่นี้เหรอ ลูกสิบมีไหมมีเบาๆไหลไหม ไหล ยาวๆหน่อย เออ ยาวหน่อยยาวไป ได้อยู่ดอกนี้ผวาง แม่นางคีโอเข้ามาเพื่อน ดวงตาเอออ่ะ ดวงตายาวๆ เอออ่ะเออไปเลยน้องเพื่อนอ่ะเอออ่ะ น้องเออน้องอ่ะน้องเอออ่ะเอออ่ะ ขออภัยเพื่อนครับ เอออย่าไปให้เบลอกูไป หกหมื่นแล้วหกร้อยเท่าแล้วเพื่อนครับสองหมุน สุดท้ายแม่นางฮีโอเข้ามาเร็วอึ๊บ โถ่เอ้ยโอเค เห็นไหม เฮ้ยเพื่อนๆครับแต่เฮียต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ว่า มันไม่ได้ง่ายแบบนี้นะเพื่อนๆครับอันนี้คือฟลุก นี่คือฟลุกสุดๆนะครับบอกเลย นานๆเฮียเข้ามาเล่นทีนะเกมนี้ พอเข้ามาเล่นบ่อยไม่ได้นะจริงในความเป็นจริงคือเกมมันยากมากๆนะครับเพื่อนๆครับอย่าเห็นว่า เฮียแตกง่ายแบบนี้แล้วจะมาเล่นไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลยนะนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะกันด้วยนะ เข้าใจไหมแยกแยะด้วยนะ ไม้เดียวพอเลิกนะครับ มีซัมติงอีกไหม โอ้ไหลวะ อืมตกค้างนี่ไงตกค้าง เขาเรียกว่าดอกตกค้าง ลองขำๆสักไม้ไหม แต่ว่าเบ็ดนี้ไม่เอาแล้ว แต่เชื่อเฮียเถอะว่าน่าจะตก เอาสักสามพัน มา อุ๊ยลืมเอาเทอร์โบออก เอ๊บ เรียบร้อยยัดโน่อย่างง่ายเลยครับ ไปชิ่งเลยดีกว่าเพื่อนครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยว ไปลุยกันต่อ ลุยกันต่อค่ายอื่นบ้างดีกว่าเนาะนะครับอ่ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปเพื่อนครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบาย สวัสดี